ปลาจอน <laughs> นี่ปลาจอนเจ้านี่ ปลาละกล้วย โอ้ย ก็มาได้เอาอย่างมาใส่เจ้านี่ ขังในกระสอบไปก่อน <laughs> นี่
ได้แน่
สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า วันนี้หญิงหนึ่งป้าแอวไก่เจ้านี่ หลังจากห่างหายไปเมินเนาะ ป่าน้ำมะบ่มีแล้วเจ้า วันนี้หญิงหนึ่งมีภารกิจพิเศษมากับคุณพี่ นี่วันนี้จะป้ากันมางมหอยเจ้านี่ นี่เนาะ อยากจะให้ดูกันล็อกรถ <laughs> อันเดียวเกินคุ้มได้สองคันเลย นี่เนาะ เดี๋ยวจะป้ากันเดิน งมหอยเจ้าตรงน้ำมันจะคือดูตังลง โอ้โห อุกหน่อย เดี๋ยวจะมาปลาเสาะหอยเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวไปรุ่นด้วยกันเจ้า วันนี้ว่าจะม่วนก็เจ้านี่ และนี่คือทำเลของเรา ที่เราจะมาหาหอยเนาะ จุดสังเกตคือ เปลือกหอยไตเกลือนเลยเจ้านี่ <laughs> นี่เนาะ คาดว่าต้องมีหอยแน่ๆ เจ้า เดี๋ยวยังจะงมกับปีเปิ่น นี่เนาะนี่คือปีเปิ่นงมพอก่อนเจ้า ถ่ายทำกันลำบากนิดนึง นี่จะลองงมพอแถวชายฝั่งนี่พอหรอ ป่าน้อยยุ่มยุ่มยิบยิบเจ้านี่ แต่ป่าไงท่าจะบรเรือละ โอ้ยดินค่อนข้างแข็งนะคะคุณพี่ นี่คือ โอ้ยเปลือกมัน โอ้ สองขยึกไม่มีเลย อีกหนึ่งเอาตะกร้ามา สวายเอาเจ้านี่ ไม่ใช่ นี่ โอ้นี่ก็เปลือก น่าจะอยู่น้ำลึกหน่อยเจ้า และนี่คืออุปกรณ์ใส่หอยของหญิงหนึ่ง ใหญ่ขนาด <laughs> เดี๋ยวจะมีปีๆที่เปิ้นตกจำมาตัวเนาะ แต่บ่ฮู้เปิ้นจะมาช่วงไหน เดี๋ยวถ้าเปิ้นมาตกนี่หนึ่งจะเก็บบรรยากาศให้ดูเจ้า ปกติหนึ่งมาขับจำนี่อย่างหนึ่งจะบ่ค่อยได้ถ่ายเจ้านี่ เพราะว่ามันถ่ายทำยากเนาะอย่างหนึ่งก็อยากได้ป่า เดินขับจำเนี่ยเจ้า เขาใจมือถือถ่ายมันก็เลยแบบลำบากลำบนหน่อยสเตือน้ำก็ลึกเนาะถ่ายบ่ได้เจ้ามาดูผีก่อน โอ้โห
หิน
หินทั้งนั้น
น้ำงามขนาด
ต้องลึกๆอ่ะน้องว่ะ ไปฝั่งนู้นดิ ตรงลึก
เตะใส่ไม้
ๆอ๋อ
จุลงน้ำมันก็ใกล้นี่
ขูดเอาจะเอี้ยเจ้านี่ นี่ เห็นละ อกนกหนึ่งตัว นี่ อกนก โอเค
มันหมาน
น้องลึกๆ แก่ปีเนี่ย ไฟฟังตังพุ่น โอ้ย อกนกทั้งนั้นเหรอ
เนี่ยน้อยอะ ลูกมัน
ว้าย แต่เนี่ยเจ้า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวปี้ นี่จะให้ดูหอยอันนี้แหละที่เราอยากได้ แต่นี่มันตัวน้อยลงไปเจ้านี่ ลูกมัน โอ้ย ตก
ลูกมัน
นี่ไงแฮะ <laughs> เออ บ่ใจ้กะ ขนาดหอยอกนกยังตัวน้อยอะเนาะ แสดงว่ามีคนหาไปแล้ว เจ๊เจ๊ มันจะเวิร์กไหมเนี่ย
ไม่เวิร์กก็ที่เดิมอะกะ
<laughs>
ก็จะได้มาผ่อทำเลไง เพราะว่าถ้ามันนี่มันมีนักเขา พรจะได้มาถึง 11 นี่ไง เรื่องของเรื่องเนี่ย
ทรายก็นุ่มดีนะ
ใช่
ทรายก็นุ่มดีแต่ไม่มีหอย
มันต้องมีแหล่งมันอะ ถ้ามันมีเปลือกมันจะเกลื่อนเลยอะ
เดี๋ยวเราต้องหาทำเลก่อนเจ้า เดี๋ยวตัดไหนที่มีเยอะๆ เดี๋ยวหนึ่งถ่ายทำให้ดูใหม่เนาะ เริ่มลองอีก เมื่อกี้ได้สองสามแก่นแล้ว เดี๋ยวอยากให้ดูบรรยากาศเจ้านี่ โอ้โห จะวำ
ไงมันก็มีอยู่นะ
ไหน โอ้ ตัวใหญ่ก็มีอยู่เจ้า อยู่ตังฮิมเนาะ ตังก๋างบ่มีเจ้านี่ ฮิมก่ำลังมาลูกกั๋น <laughs> ฮิมเดียว เอาลองตัวนี้พอ
ว่ากี่นั่นละ กี่นั่นละ เอาได้วันนั้นน่ะ จ๋ำได้ก่อ ตังบนว่าตี้แกคดเอา คดเอาน่ะ อย่างเงี้ยแหละ
เอ๊ะ
ตังบน
ตังบนตังใดวะ นี่หอยอกนกเจ้านี่ หอยนี่เราไม่เอา อ่ะ งามขนาด <laughs> นี่ปลาจอนเจ้านี่ ปลาละกล้วย โอ้ย ก็บ่ได้เอาหยังมาใส่เจ้านี่ ขังในกระสอบไปก่อน <laughs> นี่
ได้แน่ นี่นะ
เออ ได้สองตั๋วแล้วเจ้า เมื่อกี้ปี้มันก็ได้ตั๋วนึ่ง ขังไว้ในนี่ก่อนเจ้า โอเค เราควรจะเอาทรายใส่สักหน่อยดีไหมเอ่ย ได้อีกแล้วปลาจอน เราจะรวยกันแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ
โลละ 300,000
<laughs> โอ้ย ตายละ ตอนนี้ปลาจอนนักเลย
โอ้ย คือว่ามันเก็บต่อสามตั๋วแล้วฮะเนาะ มันจะเสียดายอีกอะ
โอ้ย เจ้า
ก็ปี้บอกให้เปลี่ยนถุงมือก็เปลี่ยน
นี่ถุงมืออมตะ <laughs> ปุดหมด สามตัวแล้ว เราจะรวยกันแล้ว เขย่าไปได้แล้วก็ถ่ายทำไปได้ เฮาเกาะติดอี่ปี้ไปก่อน นี่คือการขูดหอย
ธุรกิจ
พันล้าน
ธุรกิจตัวใหม่
อกนกล้วนๆ หอยทรายเขียมเจ้าตอนนี้ อกนกอีกแล้วครับท่าน สามแก่นกั๋นน่ะ แก่นงามๆ เนาะ ไส้นี่ก่ำลังกิ๋นอร่อยเจ้านี่ หอยอกนกนี่รสชาติจะไม่คาวมากเหมือนหอยหยัง เปิ้นฮ้องหอยหยังนะปี้ หอยแงบใหญ่น่ะ คนไทยบ่ฮู้ฮ้องหอยหยังนะเจ้า
หอยกาบ
หอยกาบเนาะ แต่นี่หอยอกนกนี่จะเป๋นอีกแบบนึ่ง บ่ค่อยคาว แล้วก็เนื้อบ่เหนียวเหมือนหอยกาบนั่นเจ้า กิ๋นลำอยู่ นึ่งจิ้มน้ำจิ้มก็ได้อยู่
กิโลละ 120,000 อะ
<laughs>
ก็ขนาดรังนกยังเป๋นแสน
เนาะ
อันนี้หอยมันต้องให้อีกอะ
<laughs> โอ้โห
เอาปลาจอน
<laughs> ปี้ได้สามตั๋วแล้วนี่ มีไหม อกนกเหมือนเดิมเจ้านี่ อกนกเท่านั้น โอเค แต่ว่าผ่อหญิงนึ่งแหมสักกำ ไปลักแกะรถถีบหื้อมาหมดนี่ เนาะ บ่มีเจ้านี่ มือโกยเข้าไป ไม่มีเลย